ไม่รอแล้วนะ กลาโหมชงครม.ขอซื้อเรือยกพลขึ้นบก 6,100 ล้านบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรี ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เป็นครั้งที่ 2 เพื่อป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 ซึ่งหนึ่งในวาระที่น่าสนใจคือ วาระเพื่อพิจารณา ขออนุมัติให้กองทัพเรือดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดหาเรืออเนกประสงค์ ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำระยะที่ 1 จำนวน 1 ลำ โดยในสัญญาต่อเรือ LPD ซึ่งเป็นเรือยกพลขึ้นบก 1 ลำ คาดว่าจะใช้งบประมาณ 6,100 ล้านบาท เรือยกกำลังพลขึ้นบกใช้ในการทหารช่วยประชาชนได้ ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารเรือเคยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่กองทัพเรือลงนามกับจีนในสัญญาการต่อเรือ LPD ซึ่งเป็นเรือยกพลขึ้นบก 1 ลำ โดยใช้งบประมาณกว่า 1,600 ล้านบาทว่า ยืนยันว่าทหารเรือไม่ได้ฉวยโอกาสต่อเรือลำใหม่ ซึ่งเรื่องจริงคือเป็นไปตามโครงสร้างกำลังรองรับของกองทัพเรืออยู่แล้ว และยืนยันว่าไม่ใช่ซื้อมารบเพียงอย่างเดียว หากถามว่าประชาชนจะได้อะไรนั้น เครื่องมือภายในเรือมี2ลักษณะ คือใช้ในการทหารและสามารถช่วยเหลือประชาชนไปพร้อมๆกันได้ ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารเรือยังกล่าวแสดงความมั่นใจถึงสมรรถนะของเรือดังกล่าว เพราะได้ผ่านการฝึกร่วมกับจีนมาแล้ว เราได้เห็นและได้ทดสอบว่าเรือใช้งานได้เหมาะสมที่สุดกับกองทัพเรือไทย ส่วนเพื่อนบ้านจะมีเรือขนาดเล็กหรือใหญ่ก็เป็นเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน เราไม่ขอวิจารณ์